ชื่อนนทมนครับวันนี้จะมารีวิวหมี่เนย อะไรอ่ะ เขาเขียนว่าหมี่เนยอ่ะภาษาอังกฤษว่า Butter Bear นะ แล้วก็มีเป็นข้าวโพดอบ อบอบกรอบน่าจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งหรือเปล่านะ เขาบอกว่าบรรจุบรรจุสิบหกกรัมและมันมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังด้วยแต่มองไม่เห็นอะแต่ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นอะแต่ซองอะเขาทำออกมาน่ารักมาก เป็นหมีอย่างนี้เหรอขนมอะ นี่เหรอ อืม ฮะเขาบอกว่าสติกเกอร์ แถมฟรี จำนวนหนึ่งแบบ นี้เหรอ อ่ะเราลองแกะกันเลย ถ้าสมมติว่ามันไม่อร่อย อืม มันก็งันงัน อันนี้ซื้อมาที่ ราคา สามสิบบาทแพงกว่าแผ่นน้ำหอมอีกอะ แพงกว่าแผ่นน้ำหอมอีก ขนมนี่เราไม่รู้ ให้ดูสติกเกอร์ เป็นไงขนมเป็นแบบนี้นะซองก็เป็นสีเงินเงินแล้วก็มี หมายเลขอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย สติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์ไหน อ๋อ สติกเกอร์อันนี้ ไหนอะ นี่ อันนี้แต่อาจจะมองไม่ชัดหน่อยไม่เป็นไร น่ารักอ่ะเขาบอกว่าพลังงานเก้าสิบน้ำตาลสามไขมันหกโซโซเดียมหกสิบ อือหือโซเดียมเยอะมาก เราลองมาแกะที่ อันนี้ก่อน อุ้ยน่ารักมาก น้องรู้สึกว่าน้องกลิ่นหอมนะ นี่ อ่ะแปะได้ด้วย นี่ แปะ <laughs> แปะละแปะตรงหน้า <laughs> ทำไมทำไมต้องไปแปะตรงหน้าด้วยไม่เข้าใจ นะ เรามาดูกันว่า เออ มันผสมกลิ่นน้ำผึ้งกับข้าวโพด ดูซิว่าขนมจะออกมาเหมือนเป็นรูปหรือเปล่านะ เฮ้ยเป็นจริง มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนข้าวโพดใส่น้ำตาลเยอะอะ เหมือนข้าวโพดใส่น้ำตาลเยอะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ เหมือนข้าวโพดใส่น้ำตาลเยอะเลยอ่ะ ตรงนี้ซื้อรสซื้อรสนมมาดีกว่า นี่แกะซื้อรสเอ่อ เอ่อน้ำผึ้งและ แต่สติกเกอร์อะเขาน่ารักจริง แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย